สวัสดีครับ อาจารย์มาเข้าด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับ แนะนำเลยครับ
เอาแนะนำพืชอย่างหนึ่งหน่อนี่เรียกว่า
พืชพื้นบ้าน
เม็ดมะกำตาหนูนะครับมะกำตาหนูนี่ใครอายุ90 ยุค 80นี่จะ
ไปทำอะไรได้ดึงครับ
กินไม่ได้นะอาจารย์กินแล้วเมานะครับ อันนี้เป็นมะกำตาหนูจะมีความสวยงามเนี่ยเอาไปทำเวลางานปั้นงานกิจกรรมอะไรแล้วก็ไปทำพวกลูกตา
ลูกกระตา
เออเห็นไหมมันก็เป็น
อืม
กินกินแล้วมันอันตรายเนาะ
ไปเป็นเหมือน
อันตราย
ประดับได้ มันจะเป็นออกแดงดำนะครับ
อืม ครับ
เม็ดมะกำตาหนูนะครับ
อืม
อืม
นี่มะกำตาหนูสีสดสวยนะนี่อาจารย์
อยู่ ส่วนใหญ่
ครับ
อืม
เนาะ
อืม
ส่วนใหญ่เกิดแถวนา
มันจะ
เป็นไม้เลื้อยเป็นไม้
มันมันเยอะอยู่หรอก
เป็นไม้เลื้อย
เลื้อยเนาะ
ครับ
ใช่
หายากนะเดี๋ยวนี้มันใกล้สูญพันธุ์เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ โอเคครับ
เม็ดมะกำตาหนูนะครับ
อ่า
อ้าวใครเคยเห็น
โอเค
ถ้าคนเก่าคนยุคเก่าๆรู้จักอยู่ดอกเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
ครับมาก็ถ่ายดู
ห้ามกินนะครับ เมา
ถ่ายถ่ายรูปภาพนี้
ครับ 1 2
โอเคครับ โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอไป
หยุดเถอะ.